กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับ โอ้ยร้านน้องเบครับ เครื่องในงัว กิโลละร้อยห้าสิบไปเลย เลือกเอารส เนื้อต้มเนื้อแกงก็ร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง โอ้ย เนื้อข้างบนทุกอย่างอะ ราคาเดิมครับสองร้อยหกสิบบาท เลือกเอาเลย
เอ่อมีเนื้อต้มเนื้อแกงนะคะ ช่วงนี้ลดราคาร้อยแปดสิบบาท
นี่เหรอคะ
ได้ค่ะ แล้วก็มีเนื้อก้อนๆแต่ลูกมะพร้าวล้ำใบพายมีครบทุกอย่าง
ลูกเผาล้ำใบพายนะครับ
แล้วก็เสือร้องไห้ก็จะมี เนื้อโหนกมีพิคันย่าเนื้อสันหลังทีโบน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิคันย่าลูกค้าชอบทาน
ที่กันย่าเลยครับ
เท่าไหร่คะ
โอ้
สองร้อยหกสิบเหมือนกัน
เท่ากันครับสองร้อยหกสิบเลือกเอาเลยครับ
ร้อยสามร้อยยี่
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย โอ้ยปาดเข้าไปแน่นๆ
เสือร้องไห้ จุ๊บแซ่บๆอันนี้ก็ย่างค่ะ
ครับ เน้นๆเลยครับ เนื้อสะโพกนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกสวย
งามๆอย่างนี้เลย
แล้วก็อันนี้เป็นพริกคันย่าง
อืม ที่กันย่าครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อสันในค่ะ
สันในเยอะแยะมากมายหมดเลย
สันใน สันในของเราก็ขายถูกสองร้อยหกสิบจ้ะ
สองร้อยหกสิบนะครับ
ปกติสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทลดราคาให้ค่ะ
ครับ ครับ โอ้
เนื้อสันทีโบนค่ะ
สันทีโบนนะครับ
ทำย่างจิ้มจุ่มสเต็ก
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อโหนกดาวกระจาย
โหนกดาวกระจายนะครับ
ดาวกระจายก็โลละสามร้อยดาวกระจายจะแพงกว่าเขาหน่อยค่ะพวกนี้จะเป็นใบบัว
สามร้อย ครับ ใบบัวครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อขาหน้า
อะไรนะครับ
เนื้อขาหน้าค่ะ เป็นพวกเนื้อใบพาย
ขาหน้านะครับ
ชาบูอร่อยที่ลาบอร่อย
นี่ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
สดๆนะครับเชือดตอนบ่ายนี่เอง
ค่ะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นเนื้อล้ำมะพร้าวค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื้อต้มเนื้อแกงตอนนี้เราก็ลดราคาขายแค่ร้อยแปดสิบบาท
แล้วก็ ร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง
แล้วก็ถ้าเป็นพวกสายจุก็จะมีเพี้ยสดๆอ่อนๆ สายจุสายลาบก้อย
ครับ
สวยๆสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
ครับขายไงครับ
อ่าสองร้อยหกสิบราคารวมเนื้อลาบค่ะ
ร้อยหกสิบเท่ากันนะครับ
พอค้าแม่ค้าก็สองร้อยสี่สิบบาท
ครับ
ใครอยากทานสมองก็มีนะคะ
ครับ
สมองผัด
จัดกันไปกับที่คันย่านะครับ อ่าแสบๆเลยครับ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆเลยวันนี้
แลเลยเนาะ
เอ่อเอาเลยครับ จัดไปเลยครับสี่ตอน แซ่บๆเลย อ่าแดงๆเลยครับ ที่คันย่าครับเอาไปย่างแซ่บๆเลย แดงๆสดๆอย่างนี้เลย โอ้ย จิ้มแจ่วเลย
เอาไหม
สดๆไปเลยครับ จัดกันไปเลยแบบเน้นๆอีกแล้วนะครับ
สองร้อยบาทพอค่ะ
สองร้อยพอนะครับ
เอาไหม
ป้าตัว วันนี้มาไม่เจอน้องเบฮะน้องเบไปไหนแม่
อ่า วันนี้น้องเบย์หยุดวันหนึ่งค่ะ
อ่า
เหนื่อยเหนื่อยขอหยุดวันหนึ่ง
อยู่วันหนึ่งมาผิดวันนะครับโอ้โหมาซื้อเครื่องในงัวครับ แซ่บๆเลย ปาดเข้าไปสดๆอย่างนี้เลย ปาดเข้าไปเลย เลือกกันเอาเลยครับเครื่องใน ราคาเดียวกันร้อยห้าสิบบาท หัวใจปอดม้ามมีหมดเลย อ๋อเข็มแก้วก็มี อ๋อหลอดลมเนี่ย จัดกันไปอีกครับ เน้นๆไปเลย เอาเลยครับ ฟาบลงไป
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทนะครับ ตอนนี้ด้วยครับแม่อืม
อันนี้ก็ลดราคาเนี่ยเหลือแค่ร้อยแปดสิบบาท
อืม <laughs> พิเศษอยู่แล้วครับ นะ
มาก ปกติน่องลายสองสี่ลดราคาให้ค่ะ
ครับ ลดราคาให้อีกแล้วโอ้ยลดแล้วลดอีกครับ
อ่าอันนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ทั้งหมดที่สามร้อยแปดสิบพอ
สองโลกว่าๆลดราคาให้ค่ะ
โอ้โหแม่ก็ลดให้พิเศษเลยครับ โอ้ย แซ่บๆเลยครับ
ค่ะ
ย่างยำแรง
ก็แค่สองร้อย
นี่คันย่าสองร้อยพอ ซื้อมาฝากเพื่อนนะครับ เอาไว้กินยำแรงครับ
อันเนี้ย
จิ้มแจ่ว
หนูลงแข่ง
ค่ะ
เผื่อจะไปถ่ายไส้เพี้ย
แถม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ จัดกันไปอีกแล้วครับ โอ้ย
ที่เคยถามว่า
เนื้อวัวทุกอย่าง
อ๋อครับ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 สุดยอดครับร้านนี้ร้านน้องน้องเบย์ใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยครับผม
<laughs> นี่ละผมนี่แหละเป็นคนไทย
ใช่ครับผมร้านนี้ก็น้องเบย์เนื้อเขาดีมากครับอร่อยฮะ
เออมาวันนี้ไม่ได้เจอน้องเบย์นะ
เออไม่เป็นไรครับขอให้เจอเนื้ออร่อยอร่อยใช้ได้ครับผม
<laughs> อ๋อสายเนื้อนะครับ
ครับผม
เจนุชมาเจอ FC ครับวันนี้โอ้ย น้องเบย์ไม่มานะครับวันนี้เจอแต่แม่เขา
บ๊ายบายครับผมครับ
เออ